ถ้าในยุคที่ผู้มีบุญเนี่ยขึ้นไปหมดแล้วเนี่ย มันจะเป็นยุคข้าวยากหมากแพงมันจะเป็นยุคที่ คนจะขาดแคลนด้วยข้าวปลาอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่ที่อาศัยผู้คนจะทุกข์ยากลำบากจะแย่งกันอยู่แย่งกันกิน จะเบียดเบียนฆ่าฟันไม่มีศีลมีธรรมจะเป็นยุคที่โลกไม่น่าอยู่ แล้วพอทำความชั่วกันมากๆเนี่ย ก็จะเกิดภัยพิบัติล้างโลก เพราะว่ามนุษย์พวกนี้ เอาดีไม่ได้แล้วเผ่าพันธุ์เนี่ยไม่สามารถที่จะ เหมือนกับมันติดลบมากแล้วนอกจากต้องล้มกระดาน ใช่ไหม เขาก็ภัยพิบัติมาล้างโลกการล้างโลกมีอยู่จริงนะ ไม่ได้เป็นแค่คำทำนายหรือนิทาน แต่มันจะไม่มีในยุคที่ ที่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่มันจะมีแค่เกิดขึ้นแค่บางที่เท่านั้นเอง นะเกิดขึ้นแค่บางที่เพื่อที่จะ ชดใช้กรรมเป็นกลุ่มๆไปนะคะ แล้วก็ เขาจะมีการล้างโลก พอล้างโลกปุ๊บเนี่ย คนก็จะตายหมดไม่เหลือหรอก แล้วก็จะมีเทพองค์ใดองค์หนึ่งโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่งลงมาสร้างมนุษย์ใหม่ลงมาสร้างโลกใหม่ ถึงมีผู้สร้างโลกเยอะไงศาสนาไหนก็สร้างโลกหมด เพราะว่ามันเป็นยุคล้างโลกแล้วก็เขาจะส่งเทพองค์ใดองค์หนึ่งลงมาในยุคใดยุคหนึ่ง อย่างเนี้ยเป็นแบบนี้แหละ ฉะนั้นน่ะในเจ็ดหมื่นปีโลกมนุษย์ไม่ใช่สั้นนะ ใช่ไหมไม่รู้ต้องล้างกี่ครั้งอะ ถึงจะถึงรอบที่พระศรีอานจะมาเกิดอะ ฉะนั้น ถ้าพวกเรานะไม่อยากตกระกำลำบากนะ เราก็ต้องรีบบำเพ็ญบารมี ไปนิพพานได้ก็ไป ไปไม่ได้ก็อย่างน้อยก็ไปอยู่สวรรค์รอรอบก็ยังดีใช่ไหมดีกว่ามันเกิดในยุคนั้นมันทรมานแบบนี้ อันนี้ก็คือสิ่งที่จะเล่าให้ฟังนะ แล้วหลวงแม่ก็กำลัง เริ่มที่จะ เชื่อมต่อสายต่างๆเข้ามา ในการทำพุทธพิธีตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้ว วันก่อนก็มีอะไร วันก่อนก็มีนักเทศเสียงทองเกิดขึ้นใช่ไหม อ่าวันแรกแล้วนะถือว่าเป็นพุทธแท้ถือว่าเป็น กลุ่มที่จะมาเพื่อแสดงธรรมเผยแผ่ธรรม เป็นกลุ่มที่เป็นเมล็ดพันธุ์แห่ง ธรรมกึ่งพุทธกาลได้เกิดขึ้นแล้วในโลก น้อมถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็พิธีต่อมาก็มี สายม้งเนาะก็คือแม่ลี่ยมยมวลีทิพย์ ก็มาเชื่อมต่อจากหลวงแม่ไปในสายมง หลวงแม่เป็นสายไหนไม่ได้เพราะว่าหลวงแม่ต้องเป็นศูนย์กลางของของจักรวาลนะเป็นสายไหนไม่ได้นะถึงแม้จะเกิดเป็นคนม้งก็ไม่ใช่ม้งนะอ่า ก็คือคือหมายถึงว่าไม่ไม่ใช่ของม้งอ่ะอ่าเพราะว่า หลวงแม่เป็นศูนย์กลางของจักรวาลอ่า แล้วก็ พอพอเอ่อ แม่วลีทิพย์เขาก็มาเชื่อมต่อไปสายม้งกับเนน เนนไผ่แล้วก็ยมนุ เห็นไหมเขาก็ส่งตัวแทนของเขามานะ เขาต้องส่งมาบวชส่งยมลี่มา ทะลวงร่างชำระร่างกายเพื่อรับญาณบารมี ของพ่อแม่ไปทำงานเชื่อมต่อ เปิดองค์ อะไรเขาเรียกว่าเทพเทวาที่จะไปในสายม้ง แล้วก็ต้องส่งไผ่มาบวชเนน เพื่อให้อานิสงส์เนี้ยบวชให้บรรพบุรุษของม้งทั้งหมดนะไม่ใช่แค่ของไผ่นะ อ่า แล้วถ้าสองคนนี้สงสัยเอาไม่อยู่เขาส่งยมนุมาอีกคนหนึ่งโดนผัวไล่มา <laughs> คือไล่ให้หนีไปไหนก็ได้อย่างเงี้ยอ่าก็เลยได้ทีเลยคือเขาอยากมาหาหลวงแม่อยู่แล้วไงแต่จังหวะมันไม่ได้ พอดีว่าสามีบอกว่า ไปไหนไปเลยอย่างเงี้ยก็เลยเอาลักเข้าทางแล้วแพ็คกระเป๋าเลย <laughs> ทีนี้ก็หนีมาเลยเหมือนกันนะอ่าเนี่ยเขาเรียกผีผลักเนาะ <laughs> ผีผลักให้มานะสงสัยบรรพบุรุษให้มา <laughs> นะโยมน้องก็มาช่วยอีกคนหนึ่ง อย่างหลวงแม่กับน้าเพนเนี่ยไม่ถือว่าเป็นคนม้งนะ เขาไม่ถือว่าเป็นคนม้งนะเพราะคนม้งเนี่ยถ้าลูกสาวแต่งออกแล้วเนี่ย เขาตายก็คือไม่ใช่ผีของเขาแล้ว เขาถือว่าเป็นคนอื่นแล้ว ถ้าแต่งออกแล้วนะน้าเพนก็แต่งกับคนไทยหลวงแม่ก็แต่งกับคนไทย ถือว่าออกมาแล้วไม่ใช่ม้งแล้ววันนี้ถ้าตายเขาก็ไม่เอาไปทำพิธีที่บ้านเขานะ ฉะนั้นน้าเพนกับหลวงแม่เลยไม่สามารถทำให้ม้งได้เขาเลยต้องส่งทีมของม้งมาเอง อย่างนี้นะ ทีนี้แม่ลี่เขาก็เปิดสายให้ม้งแล้วแล่ม แล่มเปิดสายให้สายเขมร สายอีสาน กับเขมร ภพภูมิบรรพบุรุษทั้งหลายถามว่าทำไมต้องเขมรเพราะพื้นที่ตรงเนี้ยสุรินทร์เนี่ย ศรีสะเกษเนี่ยสมัยก่อนเป็นเมืองขอม คนที่มาอยู่ที่นี่ต้องเป็นลูกหลานของ ของบรรพบุรุษที่เป็นเมืองขอมเขาจะกลับมาอยู่กัน ฉะนั้นเราอย่าคิดว่าเราเกิดชาติเดียวใช่ไหมไม่ฉันไม่ใช่สายเขมร ไม่รู้กี่เขมรมาแล้วหน้าตาแบบเนี้ย <laughs> สีเนี้ย <laughs> นะไม่รู้กี่ชาติมาแล้วเนี่ยท่านเสิร์ชนะใช่ไหมท่านเสิร์ชนี่เขมรชาตินี้เลยเนาะ ใช่ปะเออนะอย่าพูดภาษาเขมรกับม้งนะเดี๋ยวไปคนละทาง <laughs> นะ ของของแรมเขาก็ สร้างบารมีใหญ่รองรับให้กับเผ่าพันธุ์ของอะไร ภพภูมิทั้งหมดเลย ภพภูมิที่ที่ตรงเนี้ยเขาจะได้ จากที่อยู่ในนรกในภูมิต่ำๆสัตว์นรกเปรตอสุรกายทั้งหลายก็จะได้เลื่อนขึ้นมาหมดเลยโอ้ถ้าเล่านี่วันนี้ไม่พอเล่าหรอกนะมันมีเยอะ <laughs> นะ แต่ธรรมนี้ถ้าเทศเสร็จเนี่ยเป็นธรรมครอบจักรวาลเลยนะอ่าเทศให้เทวดาฟังด้วย เขาก็เลื่อนขึ้นมาเมื่อคืนนี้เมื่อวานนะหลวงแม่เห็นแบบเข้ามาแบบเป็นแผงเลยอะแบบเยอะมากเลยอะ อืมแล้วก็มาทั้งหมดเลย แล้วเขาก็ทำแทนชาวสุรินทร์ทำแทนทั้ง ทั้งผืนแผ่นดินของเขมรของขอมฝั่งเนี้ยภพภูมิบรรพบุรุษทั้งหมดยกแผงขึ้น แล้วเขาก็มารับบารมีของเขาแล้วก็จะมีท่านเสริฐมี คนที่ อยู่ที่นี่นะรองรับอย่างเงี้ยนะ ก็ดีละพูดถึงทำไมมันร้อนในเรื่องนี้เนี่ย <laughs> สงสัยมันเยอะจัด <laughs> นะก็ลองรับไปอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าจบแล้วนะต่อไปก็สายไหนอีกอ่ะ สายเทพเมื่อวานตอนเย็นอ่าเมื่อวานตอนเย็นสายเทพมา เมื่อวานนี้เป็นวันของสายของพระแม่รัศมี พระแม่รัศมีมา เพราะว่าพระแม่ท่านจะมาเปิดในเรื่องของ โชคลาภในเรื่องของเงิน ปกติสายธรรมเราเนี่ยจะโดนปิดเรื่องเงิน ปิดแบบไหนหมายความว่า คือให้ทำจนสิ้นเนื้อประดาตัวก่อนให้มันหมดอ่ะเขาเรียกว่าถ้าจะไปนิพพานต้องสละออกหมดอ่ะใช่ไหมเออแบบนั้นแหละ แล้ววันนี้เป็นวันเมื่อวานเนี้ยเป็นวันที่ พระพุทธองค์ท่าน เปิดให้สายเทพเนี่ยเข้ามา แล้วก็ให้เข้ามาช่วยเปิดโชคเปิดลาภเปิด เงินให้กับ ทุกคนแล้วก็ทั้งการค้ำหนุนธรรมกึ่งพุทธกาลด้วย แต่มีครั้งนี้แหละที่ท่านก็ ให้สายเทพเข้ามาเพื่อมาเปิด เพราะว่าสายเทพเนี่ย เขาเป็นสายที่ ดูแลจักรวาล พระพุทธเจ้านี่ท่านไปนิพพานใช่ไหมท่านไม่ได้สนใจเรื่องเงินเรื่องอะไรใช่ไหม แต่คนที่ดูแลจักรวาลน่ะคือสายเทพ คือพ่อพระอินทร์คือพระแม่รัศมีคือสายเทพทั้งหลายใช่ไหม อ่าฉะนั้นเนี่ย อ่าท่านก็เลยให้พระแม่รัศมีมามาเปิดพระทิพย์กับหลวงพี่กอกเนาะ ก็เป็นตัวแทนของทางสายเทพที่เขามา แล้วเหมือนเขาก็มาชำระกายแล้วเขาก็จะมาในรูปแบบของ สายเทพ พอมาแบบสายเทพถามว่าสายเทพมายังไงหลวงแม่ไม่ใช่สายเทพหรอจริงๆหลวงแม่นี่เจ้าแม่เลยแหละแต่ว่า <laughs> หลวงแม่ก็เป็นสายเทพไม่ได้ไงเพราะว่าอะไรหลวงแม่ต้องเป็นสายพระพุทธเจ้า <laughs> เป็นสายเทพก็ไม่ได้ เพราะว่าหลวงแม่เป็น กายเนี้ยเป็นกายที่แทนองค์ธรรมใช่ไหม แล้วก็เปิดทางให้สายเทพเข้ามา